เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณพิทักษ์ครับคุณผู้ฟัง เรื่องที่คุณพิทักษ์เขาเล่าให้ผมฟังเนี่ยมันเป็นเรื่องในตอนที่เขาได้รับการบรรจุเข้าที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งโรงเรียนที่ว่านี้ครับมันดันมีเรื่องราวแปลกๆที่ตัวคุณพิทักษ์เองสามารถรับรู้ได้ แล้วในเรื่องที่ว่านี้เนี่ย มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับผี จริงๆแล้วครูพิทักษ์ท่านชื่อว่าครูเอนะครับ หลังจากนี้ผมขออนุญาตเรียกว่าคุณเอแล้วกัน คือก่อนที่คุณเอจะย้ายเข้ามาบรรจุที่โรงเรียนนี้ครับ คุณเอเป็นครูอัตราจ้างที่อยู่ที่โรงเรียนประถมแห่งหนึ่งในจังหวัดสุโขทัย คุณเอทำงานที่นั่นมาจนกระทั่งสอบบรรจุได้ที่โรงเรียนต้นเรื่องนี้ครับ และถึงมันจะต้องย้ายที่อยู่ ย้ายจังหวัดในการเริ่มงานใหม่ จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกนะครับคุณผู้ฟัง เพราะว่าคุณเอเขาเป็นคนตัวคนเดียว ไม่มีครอบครัวครับ ยังไม่ได้แต่งงาน ส่วนญาติพี่น้องก็อยู่ที่จังหวัดสุโขทัยกันหมด การมาเริ่มงานสอนที่พิษณุโลกมันก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนกับคุณเอเขาย้ายถิ่นฐาน โดยที่ในตอนก่อนที่จะย้ายมาอยู่พิษณุโลก คุณเอก็มีมาดูบ้านพักครูรอบนึงแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าบ้านพักครูที่นี่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเก่า เก่าแล้วก็น้ำไฟใช้ไม่ได้ด้วย ถ้าขืนคุณเออยู่ที่บ้านพักครูแห่งนี้ สงสัยตัวเขาเองจะต้องซ่อมอีกเยอะครับ จนกว่าจะอยู่ได้ คุณเอเขาก็เลยเลือกที่จะเช่าหอพักในตัวเมืองแทน และการมาสอนที่โรงเรียนแห่งนี้เนี่ย คุณเอก็จะขี่มอเตอร์ไซค์คู่ใจมา มันคงไม่ได้ลำบากอะไรมากนะครับ ถ้าหากว่าเทียบกับบ้านพักครูที่จำเป็นจะต้องซ่อมไปครึ่งหลัง ซึ่งในโรงเรียนแห่งนี้ที่คุณเอบรรจุเข้ามาสอนมันเป็นโรงเรียนมัธยมนะครับคุณผู้ฟัง มีนักเรียนตั้งแต่ชั้นมัธยม1จนถึงมัธยม6 และด้วยความที่คุณเอเป็นครูของโรงเรียนแห่งนี้ ตัวเขาเองก็เลยมีนักเรียนของตัวเอง คือคุณเอเขาต้องรับหน้าที่เป็นครูที่ปรึกษาให้กับนักเรียนชั้นมัธยม4ห้องหนึ่ง และการที่คุณเอเป็นครูที่ปรึกษาของเด็กๆชั้นม.4 เนี่ยแหละครับ มันเลยทำให้คุณเอได้รับรู้ถึงเรื่องราวอะไรแปลกๆของโรงเรียนแห่งนี้ รู้ได้ในช่วงเช้าของวันที่ทำงานวันแรกเลย คุณเอจำได้ดีครับว่าในเช้าวันนั้นเนี่ยมันเป็นวันที่คุณเอแนะนำตัวกับนักเรียนในชั้น แล้วก็ผลัดกันครับให้นักเรียนทุกคนเนี่ยแนะนำตัวให้คุณเอรู้จัก โดยที่เด็กๆเขาก็ถามนะครับว่าครูเอมาจากไหน เป็นครูโรงเรียนไหนมาก่อนหรือเปล่า คือคำถามก็เป็นคำถามทั่วไปตามภาษาเด็กที่อยากรู้อยากเห็นนั่นแหละครับคุณผู้ฟัง ซึ่งตัวคุณเอเองก็มาสะดุดกับคำถามสุดท้าย คำถามที่นักเรียนเขาถามว่า ห้องสอนประจำของครูอยู่ที่อาคารไหน คุณเอจึงตอบเด็กๆไปครับว่าตัวเขาสอนประจำอยู่ที่อาคาร3 และห้องทำงานของคุณเอเนี่ยก็คือห้องชั้นล่างสุด ติดกับเรือนเพาะชำ ซึ่งพอคุณเอเขาพูดไปแบบนั้นเท่านั้นแหละครับ เด็กๆเขาก็ร้องหูยกันใหญ่เลย ด้วยความที่คุณเอก็มาทำงานวันแรกเนาะคุณผู้ฟัง ตัวเขาเองก็เลยงงๆว่าเด็กเขาร้องหูยอะไรกัน คือหูยอารมณ์ประมาณว่าตกใจอะไรทำนองนั้นครับ คุณเอก็เลยถามเด็กๆกลับไปว่าห้องนั้นมันมีอะไรหรือเปล่า พวกเธอตกใจอะไรกัน ซึ่งเด็กๆเขาก็เกี่ยงกันตอบคำถามนะครับโดยที่คุณเอ้เองก็ต้องใช้ความเป็นครูเนี่ยแหละครับบังคับเด็กคนหนึ่งให้พูดสรุปแล้วก็คือนักเรียนเขาบอกว่าที่ข้างห้องทำงานของคุณเอ้ที่อยู่ติดกับเรือนเพาะชำตรงนั้นเนี่ยมันมีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งมันเป็นต้นไม้ที่นักเรียนรุ่นพี่เขาบอกต่อๆกันมาว่า ตรงนั้นมันผีดุ ซึ่งพอคุณเอ้เองได้ยินสิ่งที่นักเรียนเขาพูดตัวเขาเองก็ขำตอนแรกก็ตกใจนะครับว่ามันมีเรื่องอะไรและที่คุณเอ้ขำเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่เชื่อนะครับเพียงแต่ว่าตัวคุณเอ้เองเขามีคติประจำใจอยู่อย่างหนึ่งคตินั้นก็คือผีมีจริงแต่ก็ต้องต่างคนต่างอยู่คุณเอ้เองคิดฝังหัวมาตลอดชีวิตครับว่าถ้าหากเราไม่ไปทำให้เขาเดือดร้อนพวกเขาก็คงจะไม่มาทำให้เราเดือดร้อนเหมือนกันตัวคุณเอ้เองก็เลยไม่มีความกลัวเรื่องนี้อยู่ในใจเลยแม้แต่นิดเดียว ซึ่งหลังจากวันนั้นครับเวลามันก็ผ่านไปเรื่อยๆจนกระทั่งตัวคุณเอ้เริ่มสนิทกับนักเรียนประจำชั้นตัวเองซึ่งพอเด็กๆเขาเริ่มสนิทครับเด็กๆเขาก็ถามว่าครูทำงานที่ห้องนั้นครูเคยเจอหรือว่าเคยได้ยินอะไรแปลกๆบ้างไหมมีครูคนอื่นเขาบอกเกี่ยวกับต้นไม้ใหญ่ข้างห้องทำงานของคุณเอ้หรือเปล่า ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่มีหรอกครับคุณผู้ฟังเพราะว่าคุณเอ้ทำงานในห้องนั้นแล้วก็สอนที่ห้องนั้นมาเป็นเดือนแล้วตัวเขาเองยังไม่เคยเจออะไรผิดปกติเกี่ยวกับต้นไม้ข้างห้องที่นักเรียนเขาถามเลยณตอนนั้นน่ะไม่มีนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยสิคุณเอเองเริ่มชักไม่แน่ใจแล้วเพราะว่าพอคุณเอทำงานที่โรงเรียนแห่งนี้นานเข้านานเข้าความรับผิดชอบของคุณเอก็เยอะขึ้นตามจากที่ปกติแล้วจะสอนเด็กแล้วก็กลับบ้านประมาณ5หรือ6โมงกลายเป็นว่าพองานหนักเข้าตัวคุณเอเองก็เลยกลับบ้านค่ำตามไปด้วย ยิ่งช่วงก่อนสอบหรือว่าช่วงหลังสอบที่จะต้องออกข้อสอบหรือว่าตรวจข้อสอบนักเรียนยิ่งแล้วใหญ่เลยครับซึ่งในช่วงค่ำของวันหนึ่งรู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ยมันน่าจะประมาณทุ่มเศษได้ในตอนนั้นคุณเอก็กำลังนั่งออกข้อสอบให้กับนักเรียนในช่วงสอบกลางภาคอยู่ด้วยความที่ตอนนั้นมันค่ำเนาะคุณผู้ฟังบรรยากาศโดยรอบเนี่ยมันก็เลยเงียบซึ่งพอบรรยากาศมันเงียบเสียงอะไรที่มันแปลกๆดังขึ้นหน่อยก็จะได้ยินชัดเจนในตอนนั้นครับคุณเอได้ยินเสียงเหมือนกับว่ามันมีคนกวาดพื้น มันเป็นเสียงของไม้กวาดทางมะพร้าวที่กำลังกวาดอยู่ที่พื้นใกล้ๆซึ่งไอตอนที่คุณเอได้ยินตัวเขาเองก็ไม่ได้แปลกใจอะไรนะครับเนื่องจากที่โรงเรียนนี้ก็มีนักการภารโรงอยู่เสียงไม้กวาดทางมะพร้าวที่ได้ยินตัวเขาก็เลยเดาว่าน่าจะเป็นเสียงของพี่แป้นพี่ที่เป็นนักการภารโรงประจำโรงเรียน แต่มันก็แปลกนะครับคุณผู้ฟังเพราะว่าไอ้เสียงไม้กวาดทางมะพร้าวที่คุณเอได้ยินเนี่ย5นาทีก็แล้ว10นาทีก็แล้วเสียงมันดันดังอยู่ที่เดิม คือมันเหมือนกับว่าพี่นักการเขากวาดอยู่ที่จุดเดิมๆจุดเดิมแบบไม่ขยับไปไหนเลย ซึ่งพอคุณเอ้เห็นว่ามันผิดปกติครับตัวเขาเองก็เลยเดินออกจากห้องแล้วก็เดินมาดูที่มาของเสียงปรากฏว่าตรงด้านหลังห้องตรงที่ได้ยินเสียงไม้กวาดทางมะพร้าวเนี่ยมันดันมีแต่ความว่างเปล่ามันไม่มีคนไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยสักคนแล้วที่น่าตลกคืออะไรรู้ไหมครับคือเสียงไม้กวาดทางมะพร้าวก่อนหน้านี้ที่คุณเอ้ได้ยินดังต่อเนื่องมาเป็น10นาทีเนี่ยพอคุณเอ้เดินมาดูเสียงมันดันเงียบหายเข้ากลีบเมฆไปซะอย่างนั้นหายไปแบบไร้ร่องรอยไร้เหตุผลสิ้นดี ซึ่งในเรื่องเสียงไม้กวาดทางมะพร้าวที่คุณเอเจอนี้ไอ้เรื่องนี้เนี่ยแหละครับมันทำเอาคุณเอคาใจมากๆในช่วงเช้าของวันรุ่งขึ้นในตอนที่มาทำงานคุณเอเขาก็เจอกับพี่แป้นครับพี่ที่ผมบอกว่าเป็นนักการภารโรงประจำโรงเรียนนั่นแหละตัวเขาก็เลยถามพี่แป้นไปว่าเมื่อวานตอนทุ่มเศษๆพี่แป้นได้มากวาดพื้นอยู่แถวๆห้องทำงานตรงเรือนเพาะชำหรือเปล่า แต่คำตอบที่ได้กลับมาก็คือไม่ครับพี่แป้นเขาบอกว่าเมื่อวานเขาเลิกงานตั้งแต่ 6:30 น.พอเลิกงานปุ๊บพี่เขาก็ขับรถไปแทงสนุกที่โต๊ะในตัวเมืองกว่าจะกลับเข้าโรงเรียนอีกทีนึงเนี่ยก็5 ทุ่มกว่าแล้วพี่แป้นเขาพูดไปหลบตาไปเหมือนกับว่าพี่เขารู้เรื่องอะไรสักอย่างแต่ว่าไม่กล้าเล่าให้คุณเอฟัง ซึ่งพอคุณเอเองได้ยินว่าพี่แป้นเขายืนยันแบบนั้นยืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นคนกวาดพื้นเมื่อคืนคุณเอก็ไม่ได้คะยั้นคะยอถามอะไรพี่เขาต่อนะครับได้แต่เก็บความสงสัยเอาไว้แล้วก็เดินขึ้นอาคารไปสอนต่อ ยังครับคุณผู้ฟังความสงสัยของคุณเอเนี่ยยังไม่ได้จบเพียงเท่านี้คือเรื่องที่คุณเอเจอเนี่ยมันทำให้คุณเอฉุกคิดคิดถึงเรื่องที่เด็กๆนักเรียนเล่าให้ฟังที่เด็กเขาบอกว่าต้นไม้หลังห้องทำงานคุณเอตรงเรือนเพาะชำน่ะผีดุคุณเอคิดว่ามันอาจจะมีจุดเชื่อมโยงกับสิ่งที่คุณเอได้ยินเมื่อวานก็เป็นได้ แล้วในช่วงพักกลางวันของวันนั้นคุณเอก็เรียกเด็กนักเรียนคนนั้นมาถามเกี่ยวกับเรื่องผีที่ต้นไม้หลังห้องทำงานที่เขาเคยพูดให้คุณเอฟังเนี่ยแหละ ซึ่งนักเรียนเขาก็บอกนะครับว่าตัวเขาก็ฟังมาจากเพื่อนเพื่อนก็ฟังมาจากรุ่นพี่อีกทีนึงรุ่นพี่เขาเล่าต่อๆกันมาว่าตรงจุดนั้นเนี่ยเคยมีคนตาย ตายยังไงไม่รู้นะครับแถมตรงนั้นยังเคยมีนักเรียนเห็นคนแปลกๆยืนเงยหน้ามองต้นไม้ยืนเป็นชั่วโมงเลย คือนักเรียนคนที่เห็นเนี่ยเขาเรียนอยู่ในห้องที่คุณเอสอนเนี่ยแหละครับและพอดีว่าตรงจุดนั้นที่เด็กเขานั่งมันสามารถมองออกไปนอกหน้าต่างมองลอดออกไปแล้วก็เห็นต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นได้ซึ่งเด็กคนนั้นเขาบอกว่าเขาเห็นว่ามีผู้ชายแปลกๆคนหนึ่งยืนเงยหน้ามองต้นไม้ยืนมองตั้งแต่ตอนเริ่มเรียนคาบนั้นจนกระทั่งหมดเวลาเรียนเด็กคนนั้นก็ยังเห็นผู้ชายคนนั้นยืนเงยหน้ามองต้นไม้อยู่ท่าเดิมยืนเงยหน้าอยู่แบบนั้นครับโดยที่ไม่กระดุกกระดิกเลยเป็นชั่วโมง ซึ่งหลังจากเรื่องราวในวันนั้นที่คุณเอถามเด็กๆไปตัวเขาเองก็ลืมไปเลยครับจนเวลามันผ่านไปอีกหลายเดือนจนเด็กๆในโรงเรียนเนี่ยสอบกลางภาคกันเสร็จหมดแล้ว จากที่ช่วงก่อนสอบที่ผมบอกว่าคุณเอเขายุ่งช่วงนั้นครับช่วงหลังสอบเสร็จเนี่ยยุ่งมากกว่าเดิมอีกเพราะว่านอกจากจะต้องตรวจข้อสอบของเด็กๆแล้วคุณเอยังจะต้องออกเกรดแล้วก็ทำแผนการสอนในเทอมต่อไปด้วย แล้วในช่วงค่ำของวันนั้นครับในตอนที่คุณเอเลิกงานแล้วก็กำลังจะกลับบ้านเวลาตอนนั้นเนี่ยมันน่าจะประมาณเกือบๆ 2 ทุ่มได้คุณเอล็อกประตูห้องทำงานแล้วก็กำลังจะสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์ที่หางตาของคุณเอตอนนั้นมันดันเหลือบไปเห็นว่าบนชั้น2ของอาคารที่เขาอยู่มันมีประตูห้องห้องหนึ่งครับไม่ได้ถูกปิดมันเหมือนกับว่าเด็กนักเรียนที่ห้องเรียนนั้นปิดประตูไม่สนิท แล้วพอตกเย็นลมมันแรงหน่อยลมมันก็พัดประตูจนเปิดออก ซึ่งคุณเอเองพอเห็นแบบนั้นแล้วก็เลยเดินขึ้นอาคารไปตั้งใจจะไปปิดประตูให้เรียบร้อยนั่นแหละครับซึ่งในจังหวะที่คุณเอกำลังปิดประตูอยู่ตัวเขาดันได้ยินเสียงเสียงเดิมเลย เสียงนั้นมันก็คือเสียงไม้กวาดทางมะพร้าว แต่ครั้งนี้เนี่ยมันแปลกนะครับคุณผู้ฟังเพราะว่าเสียงที่คุณเอได้ยินเนี่ยมันดังอยู่บนหัวคุณเอ บนหัวคุณเอมันคือชั้น3ครับเพราะว่าอาคารแห่งนี้มันเป็นอาคาร3ชั้นเนาะเสียงไม้กวาดเนี่ยมันดังอยู่ด้านบนซึ่งพอคุณเอได้ยินตัวเขาเองก็เริ่มชักจะใจคอไม่ดีแล้วครับเพราะว่าอยู่ๆมันจะมีเสียงคนกวาดไม้กวาดตอนค่ำแบบนี้ได้ยังไงมันผิดปกติใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ฟัง ยิ่งไปกว่านั้นก็คือใครมันจะเอาไม้กวาดทางมะพร้าวมากวาดบนอาคารเรียนไม้กวาดทางมะพร้าวเนี่ยเขาเอาไว้กวาดสวนกวาดใบไม้ที่ลานพื้นโน่นเลยมันไม่มีคนเอามากวาดฝุ่นบนอาคารหรอกครับ ซึ่งพอคุณเอได้ยินแบบนั้นตัวเขาก็เลยใจสั่นพยายามหันหลังแล้วก็รีบเดินลงบันไดไปอย่างเงียบๆคุณเอน่ะเงียบแต่ว่าเสียงคนกวาดไม้กวาดที่ได้ยินเนี่ยมันดันไม่ได้เงียบตามเสียงนั้นมันกวาดเร็วขึ้นเร็วขึ้นและเสียงมันก็ใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆเหมือนกับว่าเจ้าของเสียงเนี่ยเขากวาดไล่หลังคุณเอมาติดๆจนกระทั่งตัวคุณเอเองต้องรีบวิ่งลงจากอาคารวิ่งลงมาถึงปุ๊บก็เข็นรถมอเตอร์ไซค์ตัวเองเนี่ยแหละครับจากอาคารที่เขาสอนเข็นมุ่งตรงออกหน้าประตูโรงเรียนไป พอคุณเอมารู้ตัวอีกทีครับก็คือตัวเขาเนี่ยอยู่หน้าประตูโรงเรียนแล้วด้วยความกลัวครับคุณผู้ฟังความกลัวบวกความตกใจในตอนนั้นตัวคุณเอเองก็เลยไม่รู้ครับว่าตัวเขาทำแบบนั้นไปทำไม ทำไมต้องเข็นรถตัวเองทั้งๆที่กุญแจรถเนี่ยก็เสียบอยู่ตัวเขาสามารถสตาร์ทรถแล้วก็บิดรถออกมาจากนอกอาคารได้เลยน่าจะเร็วกว่าคุณเอเองลากรถตัวเองออกมาจากอาคารหลายเท่าด้วย ก่อนจะกลับบ้านในวันนั้นตัวเขาก็เลยเหนื่อยก็เหนื่อยหนักก็หนักไม่รู้จริงๆครับว่าตัวเองเข็นรถออกมาทำไม และหลังจากเรื่องราวที่คุณเอ้เจอนี้ครับตัวเขาเองก็พยายามที่จะไม่กลับบ้านค่ำอีกเลยหากมีงานเยอะจริงๆตัวเขาจะรีบเคลียร์ให้เสร็จตั้งแต่ก่อนเย็นและถ้าไม่ทันจริงๆเนี่ยคุณเอ้ก็จะเก็บงานเอาไว้ทำพรุ่งนี้แทนรู้สึกว่าหลังจากนั้นน่าจะเพียงแค่ปีกว่าๆเท่านั้นครับตรงต้นไม้ใหญ่ข้างเรือนเพาะชำเนี่ยทางโรงเรียนเขาก็มีแผนปรับปรุงพื้นที่ในปีการศึกษาหนึ่งคือทางโรงเรียนเขาจะขยายเรือนเพาะชำออกครับคุณผู้ฟังแล้วก็เอามาทำเป็นเรือนปลูกเห็ดเพื่อให้นักเรียนในโรงเรียนเนี่ยสามารถศึกษาเรื่องการอาชีพได้มากกว่าเดิมซึ่งหลังจากที่ต้นไม้ต้นนั้นที่เขาว่าเป็นต้นไม้ผีสิงถูกตัดออกไปคุณเอเองก็ไม่ได้ใส่ใจเรื่องราวของเสียงไม้กวาดทางมะพร้าวที่เคยได้ยินอีกเลยจนเวลามันผ่านไปหลังจากนั้นประมาณ3ปีครับพี่แป้นพี่นักการภารโรงของโรงเรียนที่ผมเคยเล่าให้ฟังในตอนต้นเรื่องพี่เขาลาออกครับลาออกเพื่อที่จะกลับไปอยู่บ้านที่นครพนมและเนื่องจากพี่แป้นเขาทำงานที่โรงเรียนแห่งนี้มานานครับคุณผู้ฟังพี่เขาก็เลยผูกพันกับคุณครูที่โรงเรียนพอสมควรก่อนวันที่พี่เขาจะลาออกทางโรงเรียนก็เลยจัดงานเลี้ยงส่งให้พี่แป้นก่อนจากกันโดยที่วันนั้นนั่นแหละครับเป็นวันที่พี่แป้นเขาเล่าเรื่องที่พี่เขารู้ให้คุณเอฟังซึ่งคุณเอเองก็จำไม่ได้นะครับว่าตอนนั้นเนี่ยทุกคนคุยกันเรื่องอะไรอยู่แล้วอยู่ๆมันมาเข้าเรื่องต้นไม้ใหญ่ข้างเรือนเพาะชำได้ยังไงก็ไม่รู้คือพี่แป้นเขาเล่าให้ฟังครับว่าก่อนที่พี่เขาจะทำงานเป็นนักการภารโรงที่โรงเรียนแห่งนี้เนี่ยพี่เขารู้มาว่าสาเหตุที่โรงเรียนรับนักการคนใหม่ก็เพราะว่านักการคนเก่าครับคนที่เคยทำงานก่อนหน้าพี่แป้นเขาเสียชีวิต และก็เสียชีวิตในโรงเรียนด้วย ทางโรงเรียนก็เลยประกาศรับนักการภารโรงคนใหม่คนนั้นก็คือพี่แป้นเนี่ยแหละครับที่ได้งานและถ้าผมพูดขนาดนี้แล้วคุณผู้ฟังคงจะเดาได้ไม่ยากใช่ไหมครับว่านักการภารโรงคนเก่าเขาเสียชีวิตตรงตำแหน่งไหนของโรงเรียน ใช่แล้วครับเขาเสียตรงต้นไม้ใหญ่ข้างเรือนเพาะชำตรงจุดที่ใกล้ๆกับห้องทำงานของคุณเอนั่นแหละ ส่วนสาเหตุที่เขาเสียครับมันเป็นเพราะว่าลุงภารโรงคนนั้นเขาเลือกที่จะปลิดชีวิตตัวเองด้วยเชือกเส้นใหญ่ลุงแกเอาเชือกมาผูกไว้กับกิ่งใหญ่ต้นจามจุรีและลุงแกก็ตัดช่องน้อยแต่พอตัวจากไปในคืนวันนั้นเลย โดยที่คนที่เห็นร่างคุณลุงคนแรกเนี่ยก็คือนักเรียนคนที่เขามาโรงเรียนตอนเช้าเด็กคนนั้นน่าสงสารนะครับคุณผู้ฟังเห็นเขาบอกว่าเด็กคนนั้นเนี่ยขวัญเสียขวัญหายแล้วก็ไม่กล้ามาโรงเรียนเป็นสัปดาห์เลย ซึ่งหลังจากที่ลุงนักการเขาห้อยตัวลงมาจากต้นจามจุรีตรงเรือนเพาะชำตรงนั้นเด็กๆที่โรงเรียนเนี่ยก็เลยเอามาเล่ากันปากต่อปาก มันเลยกลายเป็นเหตุผลไงครับว่าทำไมเด็กๆเขาชอบมาถามคุณเอชอบมาถามว่าคุณเอทำงานตรงนั้นได้เจอหรือได้ยินอะไรแปลกๆแถวนั้นไหมความจริงแล้วคุณเอก็เห็นนะครับตัวเขาก็รับรู้ได้เหมือนกันรับรู้ได้ในทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเล่าให้คุณผู้ฟังฟังเนี่ยแหละ เพียงแต่ว่าด้วยความเป็นครูของคุณเอตัวเขาเลยไม่สามารถเอาเรื่องที่เจอนี้มาเล่าให้กับนักเรียนฟังเพราะว่าถ้าพูดไปครับเด็กๆด้วยความเป็นเด็กเนาะเขาก็จะเล่ากันต่อเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเด็กคนที่เขากลัวมากๆเขาจะไม่กล้ามาเรียนและก็ไม่กล้ามาทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆตรงเรือนเพาะชำ ท้ายที่สุดนี้หลังจากที่ต้นจามจุรีต้นนั้นถูกทางโรงเรียนตัดออกไปครับเรื่องราวหลอนๆของต้นไม้ใหญ่ข้างเรือนเพาะชำมันก็ค่อยๆจางหายไป เรื่องราวมันจางหายไปพร้อมกับต้นไม้ต้นนั้นนั่นแหละครับจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นเพราะว่าเด็กๆที่รู้เรื่องเนี่ยก็ทยอยเรียนจบไปจากรุ่นสู่รุ่นพอรุ่นหลังๆเข้ามาที่โรงเรียนเนี่ยก็ไม่มีต้นจามจุรีต้นนั้นให้เห็นแล้วครับ เรื่องหลอนๆที่เด็กๆเล่ากันปากต่อปากมันก็เลยหายตามไปด้วยและส่วนตัวคุณเอ้เองครับจากที่เคยกลัวๆในช่วงปีแรกๆที่มาสอนที่โรงเรียนแห่งนี้พออยู่ไปนานเข้านานเข้าตัวเขาก็ชักจะชินแล้วครับไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจเรื่องผีๆสางๆอะไรอีกซึ่งเสียงไม้กวาดทางมะพร้าวที่เคยได้ยินหลังจากที่ทางโรงเรียนตัดต้นจามจุรีออกไปแล้วเสียงไม้กวาดที่ว่านี้คุณเอก็ไม่เคยได้ยินอีกเลยตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา ซึ่งในทุกวันเทศกาลหรือว่าวันปีใหม่หรือว่าวันทางศาสนาทางโรงเรียนก็จะมีการทำบุญนะครับคุณผู้ฟังทั้งนี้มันจะไม่เหมือนการทำบุญบ้านนะครับทางโรงเรียนก็จะแค่นิมนต์พระมาแล้วก็ให้ครูกับบุคลากรในโรงเรียนรวมถึงนักเรียนเนี่ยทำบุญร่วมกันอาจจะเป็นตักบาตรอาหารแห้งหรือว่าอะไรก็ได้ครับที่ทางนักเรียนสะดวกในการทำบุญร่วมกันและพิธีการแบบนั้นนั่นแหละครับมันก็จะมีเหมือนการกรวดน้ำเนาะซึ่งทางคุณเอเองก็ได้มีการอุทิศส่วนกุศลอุทิศให้กับภารโรงคนนั้นครับคนที่เคยปลิดชีวิตตัวเองตรงต้นจามจุรีเก่าตั้งแต่วันที่รู้เรื่องเลยนะครับทุกครั้งที่มีโอกาสทำบุญที่โรงเรียนเนี่ยคุณเอก็จะทำบุญให้ตลอดซึ่งหลังจากนั้นเป็นต้นมาเรื่องราวแปลกๆก็ไม่เคยเกิดขึ้นอีกเลย เรื่องราวนี้ของคุณเอ้ครับคุณผู้ฟังผมค่อนข้างที่จะมั่นใจนะว่าดวงวิญญาณของภารโรงคนเก่าที่โรงเรียนเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจมาหลอกคุณเอ้หรอกครับผมคิดว่าทุกการปรากฏตัวของเขาเขาน่าจะพยายามขอความช่วยเหลือหรือไม่ก็ขอส่วนบุญมากกว่าคืออย่างนี้ครับผมสังเกตได้ว่าหลังจากที่ต้นจามจุรีต้นนั้นถูกตัดออกไปหลังจากนั้นคุณเอ้เองก็มีการทำบุญพร้อมกับโรงเรียนนะครับแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้ภารโรงคนนั้นดวงวิญญาณดวงนั้นเขาก็เลยไม่ได้มากวนครับเหมือนกับว่าพอได้บุญตามที่ต้องการแล้วเนี่ยบางทีเขาอาจจะไปเกิดแล้วก็ได้นะหรือไม่ก็เขาอาจจะไม่ได้มารบกวนคุณเอ้แล้วเพราะว่าหลังจากนั้นคุณเอ้บอกว่าเขาทำบุญให้เสมอทุกครั้งที่มีโอกาสทำบุญพร้อมกับโรงเรียนและอีกส่วนหนึ่งผมคิดว่าอย่างนี้นะครับคุณผู้ฟังการที่เขาเลือกที่จะจากไปที่ต้นไม้ต้นนั้นหรือว่าต้นจามจุรีต้นนั้นต้นไม้นั่นแหละครับมันอาจจะเป็นสื่อสำคัญเนาะเป็นสื่อที่เป็นตัวกลางการสิงสถิตของเขาอะไรทำนองนั้นแล้วพอตัวกลางที่เขาสิงอยู่มันจากไปหรือว่าหายไปแล้วเนี่ยดวงวิญญาณดวงนั้นเขาก็เลยปรากฏตัวตรงนั้นไม่ได้หรือเปล่า ตรงนี้ผมเดานะครับ แล้วก็เป็นข้อมูลที่ไม่มีการยืนยันเนาะ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเอง คุณผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนิดนึงแล้วกันนะครับ คือเหมือนกับว่าพอต้นไม้ถูกตัดไปเนี่ย สื่อกลางมันก็เลยไม่มีครับคุณผู้ฟัง ดวงวิญญาณก็เลยไม่ได้มาปรากฏตัวให้เห็น หรืออีกนัยนึงก็คืออย่างที่บอกไปก่อนหน้า เขาอาจจะได้บุญตามที่เขาต้องการแล้ว เขาก็เลยเลือกที่จะไม่มารบกวนแทน ทั้งนี้ทั้งนั้นการเห็นเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่ทุกคนจะเห็นได้ใช่ไหมครับคุณผู้ฟัง อย่างเช่นนักเรียนบางคนที่เขาสามารถมองเห็นได้ นั่นแหละครับ เขาอาจจะมีเซนส์เนาะ และการที่นักเรียนเห็นเนี่ย นักเรียนก็ช่วยอะไรมากไม่ได้ครับ เนื่องจากตัวเขาเองก็เป็นเด็ก ไม่มีกำลังทรัพย์ในการทำบุญอะไรมากมายนัก การที่วิญญาณเลือกปรากฏตัวก็เลยเลือกปรากฏตัวให้คุณเอได้เห็นมากกว่า แต่การปรากฏตัวเนี่ยก็ไม่ได้มาแลบลิ้นปลิ้นตาอะไรให้เห็น คือทำให้รู้ครับว่าเขาอยู่ตรงนั้น อย่างเช่นเสียงไม้กวาด การกวาดพื้นแบบนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นการกระทำของเขาครั้งที่เขายังมีชีวิตอยู่ก็ได้นะ เขาก็เลยเลือกที่จะทำให้เห็นแบบนั้น ไม่ได้มาหลอกครับ พยายามทำให้ซอฟต์ที่สุดแล้ว เพียงแค่คุณเอรู้ตัวหรือเปล่าแค่นั้นเอง และคุณผู้ฟังล่ะครับ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณเอ ตัวคุณเองคิดว่าดวงวิญญาณเข้ามาขอความช่วยเหลือเหมือนที่ผมพูดหรือเปล่า คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้ครับ เพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิก ทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วย แถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลย สำหรับวันนี้ผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ